คิดว่าจุดไหนเขาหอมบ้าง
คอ
คอ
ครับผม
อ่าแล้วอะไรอีก
ใช่ไหมเพราะว่าเขาฉีดน้ำหอมที่คอ
อ่า
ใช่ไหม
ผมเป็นคนติดน้ำหอม
ติดน้ำหอมโอเค
เออ
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่มิกซ์ครับถึงเวลาที่พี่มิกซ์จะต้องมาเฉลยพวกเราแล้วละครับสามจุดที่พี่มิกซ์บอกว่าหอมแล้วมั่นใจแน่นอนเลยว่าใครมาดมก็ต้องหอมอย่างแน่นอนครับอะไรว่ามา
คอหอมแน่นอน
คอหอมแน่นอนใช่ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาฉีดน้ำหอมผมจะฉีดลงมาอย่างนี้
อ๋อฟุ้งให้กระจาย
เดินผ่านปะ
ใช่
เดินผ่าน
ไม่เดินผ่านด้วยแล้วก็ฉีดด้วยมันจะมาแบบ
หรือว่าหรือว่านอนผ่าน
ครับ
ผมจะฉีดสามสามพืช
สามฟืดฟืดไหนบ้างพี่
เอา
หนึ่งสองแล้วก็สาม
แล้วก็ทำไงทำท่าไง
อ่าไม่ใช่นั่นมันเซล
ไม่ใช่
เซลฟี่
ฟี่แล้ว
ไม่ใช่
เออ
ไม่ก็ฉีดประมาณนี้ใช่แล้วตรง
อ่า
ครับ
คออ่ะจะเราจะเน้นกว่าเพราะเรารู้สึกว่า อ่าบางทีเราทำงานอะไรเงี้ยอาจจะมีกลิ่น
ครับ อ่ามีกลิ่นเพราะฉะนั้น
อืม
อุ้ยผมมีกลิ่นปะเนี่ยผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยอะ
เฮ้ยพี่แบบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
พี่หอมแบบออร์แกนิกไง
ไม่มี
อ่า
พี่เออเราเป็นผู้ชายออร์แกนิกตอนนี้มีคอมเมนต์จากทางบ้านเข้ามาอีกแล้วพิสูจน์ค่ะพิสูจน์พี่พี่มาพิสูจน์
โอเคครับ กับน้ำน้องน้ำหอม
น้องน้ำหอมที่คอนะที่คอ
กับน้ำหอม ไอ
เฮ้ย เอาจริงไม่มีผมก็ได้เนี่ยผมกลับก่อนนะ
อืม
เฮ้ยเป็นไงบ้างพี่
หอมครับ
หอมนะครับ
หอมอย่างที่เขาบอกเลยฮะเป็นกลิ่นแบบ
หอมเป็นกลิ่น
เอ่อ บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
คือมันกลิ่นตัวผสมกับกลิ่นน้ำหอม
ครับผม
อืม
ใช่ก็หอมดีครับ
อ่า
อืม
อืม
โอเคป่ะจุดที่สองครับ
เอาจุดไหน
คิดว่าจุดไหนคิดว่าหอม อย่าซ้ำเขานะเราต้องคิดเราต้อง create ป่ะอ่าแก้ม
แก้มครับแก้มแก้มแก้ม
อุ้ยตายแล้วตายแล้วมาครับอะไรนะครับคอมเมนต์จากทางบ้านมาอีกแล้วครับแก้มมันจะหอมจริงๆเหรอครับ
อ่าได้แก้ม มาอีกแล้วเหรอครับ
แก้มมันจะหอมจริงๆเหรอครับ จัดไปครับทุกคนครับหอมไม่หอมจัดไปเลยครับ
โอเค
อ่ะก่อนอื่น
น้องน้ำหอม
ออเดิร์ฟให้น้องน้ำหอมหอมก่อนแล้วกัน
อ่าสักหนึ่งสักหนึ่ง
ให้น้องน้ำหอมหอมก่อนแล้วกัน
จุ๊บ โอเคตรงนี้เลยจุ๊บ
จิ๊บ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  อ่า
อ่า
อุ๊ยถ้าน้องน้ำหอมทำแบบไหนอ่ะพี่ก็ต้องทำแบบนั้นนะ
โอ้โห
น้องน้ำหอมพุ่งงอแงนะครับ
อ่าไม่ต้องงอแงนะครับผมโอ
เออ
อืม้
มาตอนนี้ถึงเอ่อถึงการพิสูจน์แล้วนะครับ
ครับผม
ฮะ
โอเค โอเคครับ ยังไม่ทันไปเกมไหนเลยเวลาจะหมด <laughs> โอเคอ่ะฟังนั้น
อ่า
โอเคครับ
อ่าอีกข้างหนึ่งใช่ไหม
อ่าอีกข้าง
อีกข้างนึงอีกข้างหนึ่ง
เอ๊ะยังไงนะอุ้ยมันก็เห็นนะดิ
โอเค
อ่า
อ่า
มาต่อไปครับจุดสุดท้ายครับถึงเวลาที่เราจะไปเล่นเกมแล้วมา
จุดสุดท้าย
ตรงไหนครับ
หน้าอกครับ
หน้าอกครับผม
หน้าอกอ๋อเหมือนกัน
อืม
ไม่รอช้าครับพี่ครับจัดเลยครับ
อ่าเอาเลยเอาเลย
มาน้องน้องน้อง
อืมอันนี้
หอมจริงไหมครับ
กลิ่นผงซักฟอก
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
มาโอเคเราได้พิสูจน์กันไปแล้วนะครับความหอม